บอกเลยว่าแม่ง number one เหมือนกันนะ กับช่วงล่างเดิมอะ
อ่า
บูทเดิม
ครับ
ยี่สิบแปด ปอนด์นะครับ มีคนมาดราม่ากับผมจริงๆกับไอ้รถคันนี้
แล้วนอกเหนือจากสปอตไลท์
มีวินครับนี่ซ่อนไว้
ครับ นี
เป็น
่
เอ ดี เอ็ม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ครับ
ส่วนในเรื่องของหัวโช้คที่คนพูดกันเยอะว่าทำไมแบบ
อ่าก้อนรองปรับองศา
ใช่แค่นั้น มีปัญหากับ feeling ในการขับขี่ไหม
นี่ของจริงไม่ติด นี่ดู อันนี้ อันนี้ไอ้นั่น จี อาร์ แท้นี่ จี อาร์ ปลอม
สวัสดีครับผม เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรายังอยู่ที่ร้านน้ากมลเหมือนเดิมนะครับกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ จี อาร์ เอส นะครับหรือว่าเป็น Toyota Revo GR-Sport นะครับกับค่าตัวที่อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับบอกเลยว่าหล่อมากเราเคยไปร่วมทริปกับเขามาแล้วนะครับที่เขาตะเหมียนนะครับแล้วก็ไปลองขับมาบ้างแล้วระดับหนึ่งนะครับซึ่งคันนี้เขาไม่ได้เดิมแล้วนะเขามีการตกแต่งเพิ่มเติมไปหลายจุดมากๆนะครับหลายๆคนคงอยากรู้นะว่า จี อาร์ เอส เนี่ยแตกต่างกับตัวอื่นๆหรือเปล่าหรือว่าแตกต่างกับ จี อาร์ ตัวเก่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกับปอนกันเพราะว่าเขาใช้คันนี้เนี่ยมาหลายพันโลแล้วเดี๋ยวไปคุยกับปอนกันดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง feeling ในการขับขี่เป็นยังไงนะครับโอเคครับสวัสดีครับปอน
สวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับ
นี่เจอปอนแล้วไม่ต้องแนะนำตัวแล้วนะครับเพราะว่า
ครับ
<laughs> เราอยู่กันกับปอนเนี่ยมาสามคลิปแล้ว
ใช่ครับ
อ่าเจอกันน้าด้วย
ใช
นะครั่บตอนนี้น้าก็เริ่มแข็งแรงมากขึ้น
แข็งแรงมากขึ้นครับก็มีแรงฮึด
ครับ
มีแรงฮึด
อ่า
อ่า ก็เลยแบบว่าก็ต้องออกมา
ก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้น้าด้วยนะครับก็ตอนนี้น้ากำลังแบบเขาเรียกกายภาพบำบัดเนาะ
ครับ ถูกต้องถูกต้องกายภาพทุกวัน
เพื่อให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าบางทีมันก็จะมีแบบกระแสที่ทำให้เครียดหรืออะไรยังไง
ใช่
ใครที่ทำให้น้าเครียดอยู่ก็พยายามเบาๆหน่อย <laughs> นะครับโอเคตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัว
<laughs> มันน่าปวดหัว
จี อาร์ เอส
จี อาร์ เอส
นะครับคันนี้เดิมๆทีแรกเลยอ่ะคือขับเป็นยังไงบ้างได้ขับเดิมๆบ้างหรือเปล่า
ต้องบอกว่าคันนี้เดิมช่วงล่าง
อืม
ล้อยางอาจจะมีการเปลี่ยนตั้งแต่วันแรก
อ๋ออ่า
เพราะ หนึ่งเลยคือเราไม่ได้คิดถึงการขับขี่หรอก แต่เราอยากได้ความสวยงาม
ครับ ความหล่อ
อ่า
ล้อเดิมที่แรกเขาขอบอะไร
เป็นขอบสิบเจ็ดครับ
เป็นขอบสิบเจ็ดยาง
ใช่ ยางเป็น บี เอฟ Goodrich
ครับ
สองหกห้า หกห้าสิบเจ็ด
อ่าก็คือให้เป็น บี เอฟ มาแล้วจริงๆก็หล่อระดับหนึ่ง
ใช่ ใช่ แต่ว่า
แต่พวกเราเนี่ยตอนนี้คือต้องบอกเลยว่าเราก็ชอบแบบอะไรที่มันแปลก
เออ คือออฟเซ็ตล้อมันไม่ได้อย่างนี้หรอคือล้อเดิมโรงงาน
ๆอ่า
มันจะหุบ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมล้อเดิมจากโรงงานรถญี่ปุ่น
อ่า
ถึงต้องหุบ
ถูก
รู้ไหมอันนี้รู้มีเหตุผลไหม
ไม่รู้พี่
ไม่รู้
เอาจริงๆคือไม่ได้ไม่ได้เคยตั้งใจหาข้อมูลเลยว่าเพราะอะไรเมื่อกี้ยังพูดเลยว่า
ครับ
เฮ้ยทำไมล้อเดิมสวยๆอ่ะ มันไม่ทำออฟเซ็ตแบบพอดีซุ้มมาเลยวะ
เออใครรู้คอมเมนต์เข้ามาหน่อยเพราะผมก็สงสัยเหมือนกันว่ารถทุกรุ่นเลยต่อให้สวยขนาดไหนก็แล้วแต่ต่อให้เป็นรถแต่งพอแต่งจากโรงงานมาเสร็จปุ๊บทำไมล้อต้องหุบ
เออ ถูก พอเป็นรถญี่ปุ่นถูกต้องต้องหุบ
อ่าแต่ถ้ารถยุโรปเขาจะแบบล้อเสมอได้
ใช่
เอออันนี้แปลกนะเราก็เลยต้องเปลี่ยนล้อถูกไหม
พอดีพอดี ใช่ครับอย่างแรกเลย
ทีแรกเราเปลี่ยนล้อเป็นล้ออะไร
บอกเลยว่าตอนแรกล้อชุดนี้คือล้อตั้งแต่ไปลุยมาเลยตั้งแต่แรกมันคือ Lenso Caesar ขอบสิบเจ็ด
อ๋อ ครับ
คือผมอะเปลี่ยนแต่ผมอยากได้ feeling เดิม
อืม
ก็เลยใส่เป็นสิบเจ็ดเหมือนเดิม
อันนี้ขอบเท่าเดิมความกว้างล้อ
ขอบเท่าเดิมกว้างเก้าครับ
ทีแรกล้อเดิมกว้างเท่าไหร่
ล้อเดิมน่าจะกว้างประมาณแปด
อ๋ออันนี้เบ่งความกว้างขึ้นมาอีก
อ่า ใช่
ออฟเซ็ตเท่าไหร่
ออฟเซ็ตบวกสิบสอง
บวกสิบสอง
บวกสิบสองเสมอเลยพี่
เฮ้ย นี่แสดงว่าตัวรถตัวนี้เนี่ย ตัวเพลาขับหรือว่าตัวปีกนกอะไรต่างๆเนี่ย มันต้องยาวขึ้น
ยาวขึ้นยาวขึ้นเยอะ
ยาวขึ้น อื
เยอะต้องบอกอย่างนี้เยอะ
ม นะเท่ากับตัวปีกนกเพลาขับไม่เท่าเดิม
ใช่ครับเท่าเดิม
นะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอารีโวตัวเดิมเนี่ย
แปลง
แปลงได้ไหม แปลงได้ แต่ไม่สามารถแปลงปีกนกเพลาขับได้ปัจจุบันนะ
ใช่
ของอาจจะยังหายากหรือหาไม่มีหรือแพง
ยังหายาก ถูกต้อง
ส่วนใหญ่อยากที่จะให้มันออกมาเนี่ยอาจจะต้องใช้ล้อออฟศูนย์
ใช้ล้อออฟออฟ
ออฟลบ
ออฟลบ
อ่า
หรือมีการลองอะแดปเตอร์ช่วยซึ่ง
ครับ
feeling การขับไม่ไม่เหมือนแน่นอนรับรอง
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนในเรื่องของหัวโช้คที่คนพูดกันเยอะว่าทำไมแบบ
อ่าก้อนลองปรับองศา
ใช่แค่นั้น มีปัญหากับ feeling ในการขับขี่ไหม
ไม่มีไม่มีเลย
แย่ไหมแบบขับแย่ไหมอะไรยังไง
ไม่ผมน่าจะบอกพี่เอ็นตั้งแต่ทริปแรกๆนะผมบอกว่า
อืม
feeling มันมันดีอ่ะสำหรับผมคือมันน่าจะดีที่สุดตั้งแต่โตโยต้าออกมาหมายความว่าไม่ได้บอกว่ามันนุ่มนวล
ครับ
หมายความว่าดีนี่คือหมายถึงว่าช่วงล่างเดิมอ่ะก็ไม่เปลี่ยนก็ได้เมื่อเดือดร้อน
อ่า เกาะถนนขึ้นไหมกว่าตัวเดิม
โอ้โห
อย่างสมมติถ้าเป็นตัว จี อาร์ ตัวเก่า หรือว่าเป็นตัว Rocco
คือต้องบอกว่า Rocco เนี่ยผมไม่เคยขับจริงจังนะมันก็ได้แค่ขับแบบปะปายนิดหน่อยซึ่งเราไม่ได้เอาไปใส่ความเร็วหรือไปลุยป่าไปอะไร
ครับ อืม อ๋อ อันนี้คือเราลุยจริง เราขับเร็วมาแล้ว
อ่า ใช่ซึ่งคันนี้ผมบอกเลยว่าเข้าโค้งกับ
อ่า
<laughs> ค่ายค่ายดังแล้วกัน
อ่า
ไม่มีปัญหาเลยในความเร็วสูงนะครับมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย
ครับ อืม
ไม่มีอาการไม่หลุดไม่อะไรทั้งนั้น
อ่า เท่ากับจริงๆ ช่วงล่างในเรื่องของตัวก้อนรองหัวโช้ค ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่มีผลโดดคอสะพานแรงๆทุกอย่าง
ครับ
ไม่กระแทกไม่อะไรเลย
เออ
คือทำ stroke โช้คมาดีมาก
เนาะ จริงๆสื่ออะ เมื่อที่ผ่านมาเขาไปออสเตรเลียกันมา
ถูก
ก็คือไปเมืองที่เขาพัฒนาแล้วก็
ดาก้าเลย
develop คันเนี้ย
อ่า
อ่า เขาไม่ใช่ว่าแบบว่าอยู่ดีก็เอามาใส่ก้อนรองเพื่อให้มันสูง หรือว่าปรับองศาเฉยๆนะ
ถูก
เขามีการทดลองมาแล้ว
ใช่ครับ
เขาลองจุดยึดต่างๆ หลายๆที่มาเรียบร้อยแล้วว่า เฮ้ย แบบเนี้ยลงตัว
อ่า
นะครับ แล้วก็ประหยัดงบที่สุด คือบางทีเนี่ย
ถูกต้อง
ความสวยงามมันก็ระดับหนึ่ง
ถูกต้องครับ
คนไทยอ่ะเป็นคนที่ซีเรียสปัจจุบันว่าเฮ้ยมันจะต้องดูดีดูเท่
อืม
แต่บางทีเขาอาจจะมองว่ามันแพงเกินไป
อืม ถูกต้อง
แล้วก็อาจจะแบบว่าไม่คุ้มกับผู้บริโภค เขาก็เลยรู้สึกว่าแค่เนี้ย
อ่า อ่าโดนด่าเออ
มันก็โอเคแล้ว แต่เขาก็เลยโดนด่าไง
ซึ่งซึ่งก็ต่างคนต่างมุมมองนะซึ่งเราเองที่ตัดสินใจซื้อเราก็มองว่าหนึ่งมันคือโตโยต้า
เออ ครับ อืม
สบายใจ
ครับ
ขับ ตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น
อืม
แน่นอนว่าเราอาจจะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้เกิดมาเพื่อทางดำเป็นหลัก
ครับอืม
มันเกิดมาเพื่อทางแบบ ออฟโรดหน่อยๆแต่ไม่ได้แบบลุยหนักขนาดนั้นแต่แบบแบบทางทางทรายแบบอารมณ์ดาก้าที่มันมัน
รูดได้
อ่าจำลองขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าแม่ง number one เหมือนกันนะกับช่วงล่างเดิมอ่ะ
อ่า ลุยได้ตะกี้บอกแล้วใช้ความเร็วสูงได้ส่วนทางเรียบปกติล่ะเวลาใช้งานธรรมดา
อ่า ใช่ ถ้าความเร็วย่านต่ำบอกเลยว่าค่อนข้างสะเทือนมันไม่ได้กระด้างแบบโช้คแข็งอ่ะคือมันยังเป็น
เหมือนว่า firm ไหม
เออประมาณนั้นแต่มันก็มันเก็บไม่เรียบเก็บไม่หมดละกัน
อืม ครับ
อ่ารีเหมือนค่า rebound อะไรของเขาอาจจะทำได้ไม่ไม่ดีขนาดนั้น
ปกติจริงๆแล้วมันก็ต้องแลกกันจะลุย
อ่าถูกต้อง
หรือจะนุ่ม
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้อง
ถ้าลุยยังไงหรือว่าจะซิ่งเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีความ firm ขึ้นมาพอ firm ปุ๊บก็ต้องกระด้างนิดหน่อย
แต่บางคนไม่เข้าใจ
เออมันต้องแลกกันแต่ถ้าสมมติถ้าอยากที่จะได้นุ่มมันอาจจะย้วย
<laughs> ถูกต้องพี่
นะครับซึ่ง
แต่เราผมรับได้
<laughs> อันนี้รับได้เฮ้ยบอกก่อนว่าจริงๆแล้วปอนไม่ใช่สายโตโยต้านะเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยคุณใช้โตโยต้าคุณสายโตโยต้าคุณก็อวยจริงๆร้านน้ากมลนะครับตัวปอนเองใช้อีซู
เปล่า ใช่ครับ
นะร้านน้ากมลแต่ละคันก็อีซูซุหมดเลยคันนี้คือแทบจะเป็นโตโยต้าที่เป็นกระบะคันแรกของปอน
ใช่ คันแรกเลย
ใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้คือพูดจากการที่ไปใช้จริงมาแล้วแล้วฝนก็เริ่มลงแล้วเดี๋ยวมาไล่ดูกันดีกว่าคันนี้นอกเหนือจากล้อยางที่เปลี่ยนไปแล้วอันนี้เป็นยาง
อ่า ใช่ อ่ะ
อาร์ ที
ตอนนี้เป็น Toyo อาร์ ที ครับที่เราใส่เข้าไปก็อยากจะลอง
ครับ
feeling ว่ามันแบบจะแตกต่างไหมกับเออเดิมเปลี่ยนล้อตัวนี้แต่ยางเป็น
อ่า
Nitto Ridge Grappler
ครับ
สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด
ดอกมันก็จะแบบออกแนว เอ ที
อ่าเสียงไม่ดังแต่ดอกมันค่อนข้างโหดคือใส่แล้วสวยใส่แล้วเต็ม
ครับ ดอกเล็กกว่านี้ปะ
ดอกเล็กเขาเรียกว่าช่องตัวระหว่างก้อนอ่ะมันค่อนข้างแคบกว่าแต่ล้อไอยาง
ครับ อ่า
Ridge Grappler ที่โหดเนี่ยเพราะเขามีก้อนข้างก้อนตะกุยที่ใหญ่
อ๋อ อ่าอ่า
อ่าเลยดูเหมือนยางอารมณ์ให้อารมณ์มัดแต่เป็นยางที่เขาเรียกว่าไฮบริด
ครับ ไม่แต่อันนี้ก็ดูโหดนะ
ดูโหด
โหดกว่าไหมสองอันนี้อันไหนโลโหดกัน
ผมว่าตัวดอกตรงนี้โหดกว่าแต่ตัวแก้มเนี้ยมันมันไม่มันไม่ใหญ่มันเลย
อ๋อ อ๋อเฉพาะตัวกาบข้าง
เออคือผมมาเป็นคนชอบยางที่แก้มค่อนข้างแบบ
ครับ
ดุดุอ่ะ
สองตัว อันไหนเงียบอันไหนนุ่มกว่ากัน
นิโตะนะครับเงียบกว่าหนึ่ง
อ่า
สอง ตัวนั้นหนักกินน้ำมันเพราะผ้าใบสิบชั้น
อ๋อหนัก ครับ อ่า
ตัวนี้ถ้าผมจะไม่ผิดผ้าใบน่าจะ สี่หรือหกเนี่ยแหละจำไม่ได้นะไม่ชัวร์นะเพราะมันต้องมาดูเพราะว่า
อ๋อ ครับ
โตโย อาร์ ที แต่ละเบอร์ผ้าใบไม่เท่ากัน
อ่ะแล้วแต่ไซส์
ถูกต้อง
ครับก็เท่ากับอันนี้เบากว่า
เบากว่าขับนุ่มนวลกว่า
เสียง
เสียงดังกว่า
อันนี้ดังกว่า
ดังกว่า
นะครับอ่ะล้อกับยางเรียบร้อย
ใช่ครับ
เบรกอันนี้เป็นเบรกเดิมโรงงานใช่ปะ
เป็นเบรกเดิมโรงงานสี่ pot ใช่ไหมของเอ่อ
นะครับ
จี อาร์
ใส่ล้อสิบเจ็ดได้พอดีพอดีไม่ติด่
ใช ไม่ติดเลย
นะครับ แล้วนอกเหนือจากระบบเบรกด้านหน้าที่เราเห็นไปแล้วนะครับว่าเป็นเบรกตัว จี อาร์
ครับ
นะครับด้านหลังเขาก็เป็นเบรกที่เป็นเบรกดิสมาเหมือนกัน่
ใช ไม่ใช่เป็นดัม
นะครับแล้วก็เป็นสีแดง จีอาร์
ใช่ครับ
เหมือนกัน
คุมโทน
อ่ะคุมโทนนะครับก็เป็นรถกระบะอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ให้เบรกดิสมา
ครับ เป็นดิสมา
นะครับแล้วก็คันนี้มีข้างในเนี่ยมีใส่วัดบูทไป
อ่าจะมีวัดบูทแท้ครับ ออโต้มิเตอร์แล้วก็รถดีเซลเนอะ
อ่า ครับ
ขอดูนิดนึงนะครับแล้วก็มีตัว ตัวปรับไฟ
อ่า
คือก็ให้มาทุกอย่าง <laughs> ยกเว้นปรับระดับ ซึ่งเขามีมอเตอร์มาให้แล้ว
ครับ
แต่เราแค่ขาดสวิตช์
คืออารมณ์เดียวกับ Fortuner
ใช
แล้วก็รถ
่
Revo นะครับ Revo ที่ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เนี่ยเขาจะมีมอเตอร์ปรับสูงต่ำได้แต่ไม่มีสวิตช์ปรับไฟ
ใช่ <laughs> มีสวิตช์ปรับไฟ
อันนี้ก็คือมาเติม
อ่า ที่ร้านเราก็มีขายหมด
อ่าเผื่อใครที่แบบว่าอยากที่จะมาเติมก็มาเติมที่ปอนได้
ใช่ครับ
นะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ปอนเปลี่ยนมา
เป็นท่อ
อันนี้ทั้งเส้นปะ
อ่า ครึ่งครับ
ครึ่งเส้น
เพราะว่าเป็น Euro ไฟว์ เราก็จะไม่ได้เปลี่ยนทั้งท่อน
อ๋อ นะครับอ่ะ Euro Five ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็ต้องมีตรงท่อพักเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
นะครับก็เลยเปลี่ยนท่อเป็นอันนี้ของใครนะ
อ่า เจ ที ซี ครับ
เจ ที ซีนะครับความสูงอะไรต่างๆอันนี้เดิมหมด
พี แอน เดิม standard เพราะโช้คยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าโช้คยังไม่ออก
โช้คเดิม อ่า <laughs> นะครับคันนี้แอบเห็นด้านหน้าเนี่ยถ้าดูเผินๆจะดูไม่ออกแต่ถ้าเกิดเราเจาะรายละเอียดดูหรือว่าเพ่งดูเราจะรู้ว่ามันเข้มขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ฝากระโปรง
เพราะว่าเปลี่ยนฝาเป็นไฟเบอร์ของทางร้าน
ครับ
คือเราขึ้นงานคาร์บอนอยู่แล้วเนาะแต่ตัวเนี้ยสายออฟโรดอ่ะมันไม่มีใครใส่เป็นคาร์บอนหรอก
ครับ น้อยนะ
ผมก็เลยแบบเฮ้ยขึ้นไฟเบอร์ดีกว่าวะ
เฮ้ยแต่จริงๆเราเห็นนะอีกค่ายหนึ่งอย่าง Ford เนี่ยเขาก็จะมีสกู๊ปแบบเนี้ยแต่เขาใช้แปะเอา
ใช่ ใช่
อ่าแต่อันเนี้ยคือเป็นฝา
ผมขึ้นโมนใหม่เลย
ทั้งชิ้นเลย
<laughs>
อ่าและสกู๊ปนี่คือ
อ่าเป็นช่องหลอกพี่ ไม่ได้ทำจริงเพราะว่าอินเตอร์มันอินเตอร์รถสมัยนี้มันไม่ได้อยู่ข้างบนแล้วมันอยู่ข้างล่าง
อ๋อ อ่ามันอยู่มันอยู่ด้านหน้า
ผมก็เลยแบบ ถ้าเราปล่อยลมจริง มันจะกลายเป็นน้ำเข้าเครื่อง
อ๋ออะไรอย่างงี้น้ำระบายออกไหนอะ
แล้วเลอะ มันมันเป็นรูตันพี่ แล้วเราจะมีรูด้านหลัง คือถ้าจังหวะยกหรืออะไรก็จะเอาออกได้
อ๋อระบายน้ำออก อ่านี่อันนี้ก็จะมีแบบเป็นลวดลายนะมีด้านห่ลังตรงนี้ด้วย
แต่เราก็ ใช มีเหมือนครีบฉลามอะไรประมาณนั้น
อ่า เฮ้ยมันก็ดูแบบดุไปอีกแบบนึง
ดูดุดูดุครับ
ทีแรกอะตอนคุยกันปรึกษากันทีแรกเรายังรู้สึกว่าถ้าใส่ฝาซิ่งมันจะดูแบบไม่เข้ากับรถคันนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ แต่ดูดุนะ
อ่ะแต่เข้านะ แล้วแต่คนชอบ
นี่แล้ว
นะครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านใน
ด้านในผมก็ขึ้นเป็นเหมือนคาร์บอนเลย ก็คือเป็นเรียบ
อ๋อเป็นเรียบนะครับแล้วก็เป็นสีเดียวกับอ่าตัวรถเลย
เค เอ็ม เหมือนกัน ใช่ ใช่
ในเมื่อเปิดตัวเครื่องมาแล้วเรามาคุยถึงเรื่องเครื่องยนต์ดีกว่า
อ่ะ ได้
ตัวเครื่องยนต์ของเขาเห็นบอกว่ามีการปรับปรุงหรือว่าจูนเพิ่มเติมมาให้แรงม้าเนี่ยอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสี่แรงม้า
ใช่ครับ
นะครับอัตราเร่งเป็นไง
อัตราเร่งต้องบอกว่าตอนที่เราไปทริปแรกเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ อัตราเร่งเพียงพอขับไกลสบายแต่ไม่ได้รู้สึกว่าแรงขนาดนั้น
อ่า
แล้วก็บูทเดิม
ครับ
ยี่สิบแปด ปอนด์นะครับ มีคนมาดราม่ากับผมจริงๆกับไอ้รถคันนี้
อ่า
ว่า <laughs> รถจูนมาแล้ว บูทเท่านั้นเท่านี้ บูทเดิมไม่ถึงหรอก ยี่สิบแปด บูทเดิมยี่สิบแปด
อ๋อ
นะครับเรื่องจริง
อ่าอันนี้คือเครื่อง สองจุดแปด นะครับ
ใช่
เครื่อง สองจุดแปด มีการพัฒนาในเรื่องของระบบกล่องแล้วก็หัวฉีดเป็น
ใช่
ไอ อาร์ นะครับตัวนี้ก็คือบูทเดิม
ใช่
ยี่สิบแปด
โรงงาน
อ่า
คือต้องบอกว่าที่มันเยอะเนี่ย แน่นอนว่ามันถูกปรับจูนมาแล้วไง เพราะมันคือรถที่
ครับ
สองร้อย กว่าแรงม้ามาแล้วจากโรงงานเออ
อ่าถ้าจำไม่ผิด torque ก็ห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่า
ก็คือขับสนุกแต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าแรงปื๊ดป๊าดแบบว่าไม่ได้สามร้อยแรงม้าง่ายๆอ่า
ปืดปาด ไม่ได้ขนาดนั้นอ่า ถูกต้อง
นะครับแล้วตอนนี้เราทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ใส่กล่องพ่วงเอ่อของ อี ซี ยู ไปครับซึ่งแรงม้าจริงที่ลงพื้นแค่
ครับ
สองร้ ร้อยสิบสิบสี่ตัว
สองร้อยสิบสี่
อ่าที่เขาเคมาสองร้อยกว่าสองร้อยยี่สิบกว่า
อ่ะ อันนี้คือเดิมๆนะ
เดิม
อ่าแล้วพอใส่กล่องเสร็จเรียบร้อย
ลงพื้นจริงสองร้อยสิบสี่ใส่กล่องแล้วขึ้นมาสองร้อยสามสิบเอ็ด
สองร้อยสามสิบเอ็ดอ่าโอเค
ก็สิบกว่าตัว คือเราไม่ได้หวังว่าจะขึ้นเยอะอยู่แล้วเพราะเราคุยกับพี่อัด อี ซี ยู เนี่ยตั้งแต่แรกว่ารถมันถูกเค้นมาแล้วตั้งแต่แรกอ่ะ
เต็มแล้ว
มันไม่น่าจะไปได้เยอะอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วแต่ที่ผมอยากได้คือผมอยากได้ความ
ครับ
smooth แล้วก็ อยากได้ torque อีกอีกนิดนึงเพราะ torque จริงมันก็ไม่ถึงหรอกห้าร้อยกว่า
อ่ะ อันนี้ อันนี้ torque ขึ้นมาเท่าไหร่
ตอนนี้ torque หกร้อย
หกร้อย
หกร้อยเจ็ดครับพี่
โอ้ torque เหลือๆเออจริงๆการใส่กล่องอ่ะมันไม่ได้วัดแค่แรงม้าอย่างเดียวและอารมณ์ของ
เหลือแบบเหลือจัดเลยตอนนี้ ถูกต้อง
torque ที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำให้แบบเฮ้ยเรามีความงืดอ่ะ
เราขับสบายเออ
เออมันงืดพอเวลาเร่งแซงมันขับสนุกกว่าเดิม
ใช่ช่วงร้อยช่วงเก้าสิบฟาดขึ้นไปเนี่ยโอ้โหมาแบบปื๊ด
นะครับ อ่า อ่า
ทั้งๆที่ยางหนักๆนะ
ครับก็ถ้าเกิดใครอยากที่จะได้แรงกว่านี้ขึ้นไปอีกก็เทอร์โบแล้วกัน
อ่า
คุณก็อัพเทอร์โบแล้วกันตอนนี้เทอร์โบมีสำหรับที่จะแต่งตัวนี้เยอะมากมีให้เลือกหลากหลายแบรนด์นะครับโอเคแล้วก็คันนี้ผมแอบเห็นมีสปอตไลท์
ง่ายสุด เยอะแล้ว ใช่ อ่ะ
อันนี้กำลังอยากจะดูอย่าเพิ่งเอาลงอยากเห็นอยู่ว่า
อ้าว อ๋อ
ของผมใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยตูดติดเพราะของเราเนี้ยมีอ่ามีเป็นตัวเหล็กนะครับตรงเนี้ยเราจะมีเป็นตัวข้อต่อมัน
อ่ะ ไม่ติดเลยตัวนี้เห็นป่ะเราจะยกขึ้นมาก็ไม่ชนไม่อะไร
เอออันนี้ไม่ติด อ่าอันนี้เป็นสปอตไลท์นะครับ
เป็น steady
อ่า
ก็มีในชุดเนี่ย
ครับ
เขาจะมีฝาที่เป็นสีฟ้าสีเหลือง
อ๋อเปลี่ยนสีได้
เปลี่ยนสีได้หรือจะแกะไม่ใส่ก็ได้แล้วก็ถ้าใครแบบอยากปิดก็เผื่อแบบต่อภาษงภาษี
ครับ อ่า ครับ
มันจะมีฝาแต่งที่เป็นหน้าปีศาจหน้ายิ้มของเขา
อ๋อฝาครอบอ่า
ก็ซื้อได้ต่างหาก
อ่านี่อันนี้ก็จะมีขาสามารถต่อได้แล้วก็ขึ้นมาอยู่ตำแหน่งนี้อ่ะเดี๋ยวลองปิดฝากระโปรงดีกว่าดูด้านหน้ากัน
ใช่ครับ มันจะยึดเดียวกับขาฝากระโปรงเลยไม่ต้องเจาะรถไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
อ่านี่อันนี้อยู่คู่เท่าไหร่
ดวงละห้าพันพี่
ดวงละห้าพันคู่หนึ่งก็อยู่ประมาณหมื่น
คือนูนก็หมื่นหนึ่งไม่รวม ชุดต่อไม่รวมขา
อ่า อ๋อ
คือเฉพาะไฟก็จบประมาณถ้าตีวงกลมก็หมื่นห้า
อ่า อ่ะโดยประมาณนะมีสายไฟมีอะไรตรงรุ่น
เมียชุดสายไฟเขาจะมีมีสวิตช์อยู่ในรถแล้วก็มีรีโมท
ครับ
wireless
อ๋อมี wireless ด้วยเท่ว่ะ
ใช่เป็นแบบกระพริบได้หรือว่าเปิดค้างได้
อ่า อ๋ออ่าของเราก็เป็นรีโมทเปิดปิดธรรมดาอยู่ด้านในไม่มี wireless แล้วก็
กดได้เลย อ่า ของผมมีทั้งรีโมทเปิดปิดและ wireless
แล้วมันเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
เอ่อเปลี่ยนสีคือเราต้องต้องต้องแกะอันนี้
เปลี่ยนจาก อ๋อแล้วนอกเหนือจากสปอตไลท์
มี winch ครับนี่ซ่อนไว้
ครับ นี
เป็น
่
เอ ดี เอ็ม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ครับตัวนี้แรงดึง
ครับ
หกจุดหนึ่ง
เฮ้ยน่าจะคล้ายๆกันนะน่าจะเหมือนเหมือนกันแล้ว
อ่าแล้วก็มีรีโมท wireless เหมือนกันตัวนี้
อ่าไอ้ของพี่ก็มีอันนี้พี่มีเหมือนกัน
ใช่ อ่าใช่ที่เป็นแม่เหล็กดูดแล้วก็ต่อสายได้อะไรได้
เออ อันนี้คือเนียนมากคือพอเวลาเราปิดปุ๊บเนี่ยเราก็แทบไม่รู้เลยว่ามันมีวินเพราะว่ามันถูกซ่อนอยู่ด้านใน
ไม่รู้เลย ใช่
เนี่ย
ลูกค้าชอบมากเลย
อันนี้จะเห็นเลยว่ามีตัว
มีมอเอ่อชุด
ชุดไฟ
เขาเรียกว่าชุดไฟของเขานะครับที่คุมวิน
อ่า นะครับนี่แล้วก็เห็นวินแบบนิดๆหน่อยๆเห็นไม่เยอะเผื่อใครอยากติดวินอันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่
อยู่ด้านบน ใช่ อ่าสามหมื่นหนึ่งพันบาทรวมถาดรวมทุกอย่างจบในราคานี้
ครับ สามหมื่นหนึ่งพันรวมถาดคือรวมติดตั้งอะไรเรียบร้อย
ใช่ครับ ใช่
ระบบไฟติดตั้งตำแหน่งเดิมได้เลย
ใช่ถูกต้องยึดหัวชัดซีแข็งแรงแน่นอนรับรอง
นะครับ เออนี่แล้วก็คันนี้มีอะไรแต่งเข้าไปอีก
มีด้านด้านล่างนี้มีกันแข็งของ
ครับ
Jungle ครับ
อ๋ มีกันแข้งด้วย
ถ้าคนที่เคยเล่นออฟโรดแน่นอนว่าเขาคือเจ้าของเดียวกันกับเปียกออฟโรด
ครับ
นะแน่นอนว่าความแข็งแรง
ทำไมถึงใส่กันแข้งกันแข้งเดิมมันมันยังไง
มันเป็นเหล็กบางๆพี่
ครับ
เออซึ่งแล้วมันก็เออแล้วมันก็ไม่สวยด้วยแหละเราอยากได้ให้มันแบบอ่ะมีสีสันเพิ่มขึ้นมาแล้วก็แข็งแรงจริงๆเพราะมันคือเหล็กสี่มิล
อ๋อแต่เราลุย ครับ อ่าจริงๆกันกันแข้งแต่งเนี่ยคือหลายคนบอกเฮ้ยของเดิมมันก็มีกันแข้งมาอยู่แล้วผมใช้ Fortuner ล่วงไปกระแทกหินบุบนะครับ
อืม
แล้วบุบปุ๊บเนี่ยมันไปชนกับอ่าตัวกันโคลง
ใช่
นะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนี้โอกาสบุบน้อยมาก
น้อยมาก
นะครับแล้วก็มีอะไรอีก
ตัวนี้ที่เหลือด้านข้างในก็จะเป็นวัดบูธมีอะไรนิดหน่อยพี่ด้านหลังยังไม่ได้ใส่เพราะว่าของแต่งมันยังแบบยังไม่ถูกใจจริงๆผมต้องใส่บันไดเหล็ก
อ่า ครับ อ่า
tow bar ลากด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยอ่าที่เหลือข้างหลังยังไม่มีอะไร
ครับ เนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัว
เป็น เหมือนถูกต้อง
sport bar
sport bar
หล่อๆนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับด้านหลงด้านหลังบอกเลยว่าหล่อมากสำหรับตัว
พอฝนตกแล้ว ใช่
จี อาร์ เอส
ครับ
ใครชอบ จี อาร์ หรือว่าใครมี จี อาร์ อยู่อยากจะเอามาแต่งนะครับก็สามารถเข้ามาที่น้ากมลได้
ได้นี่
นะครับมาคุยกับปอนได้เลยหรือว่าใครมีตัวธรรมดา
อยากแปลงรับทำหมดครับ
อยากที่จะแต่ง นะครับทำได้หมดเลยพวกนี้
มีให้เลือกจะเทียบจะแท้จะนู่นนี่นั่นมีหมด
ใช่ไหมอย่างพวกนี้สามารถใส่กับตัวรีโวธรรมดาได้ตัววินใส่กับรีโวธรรมดาได้
มีหมด ใส่ได้ใส่ได้หมดมีลูกค้าจอง
ล้อแม็กอะไรต่างๆมีหมด
วินไว้สองตัวเนี่ย
ครับ
ของยังขาดอยู่
อ๋อ โอเคใครอยากได้ก็ติดต่อมาแล้วก็รอคิวนิดนึงตอนนี้ฝนตกมาเยอะแล้วนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยที่แลบเร็วไปหน่อย
ได้ อ่า
นะครับก็หนีฝนนะครับสำหรับคลิปนี้ใครเข้ามาชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับสำหรับใครติดตามปอนติดตามที่ไหนครับ
ก็เป็นช่อง TikTok ก็ได้ครับชื่อภาษาไทยเลยปอนเว้นวรรคอยู่นนท์
ครับผมอ่า
<laughs> เออง่ายๆแบบนี้แหละใน TikTok ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวจะพากันไปลุยกันทั้งเจ้า
ไปลุย
มิว เอ็กซ์ ทั้งเจ้าคันนี้
คันนี้
ส่วนใครจะเอารถมาทำที่นากมลนะครับสามารถติดตามได้ที่ไหน
เพจเลยครับกมลกันยางเว้นวรรค เค เอ็ม Racing นะครับก็ที่เพจนี้ก็อาจจะเป็นเพจใหม่ก็ฝากติดตามกันด้วย
ครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราสองคนขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
พอเลยพอเลย บอส
ไม่รู้เขาครับ
นี่นี่พี่เอ็มพี่เอ็ม take มาอย่างงี้กันพี่เอ็มมาล่องนี้นะแล้วก็ take ขึ้นนี่ยาวๆก่อน
อ่า นี่ไม่นิ่มเหรอ
ไม่นิ่มแต่พี่เอ็มครับมาช้าๆนะ นี่ของจริงไม่ติดนี่ดูอันนี้อันนี้ไอ้นั่น จี อาร์ แท้นี่ จี อาร์ ปลอม
อันนั้นมันง่ายไป
นี่
รุ่นน้องไงเราเกิดมาก่อนนิดนึง
เออเออ
ก็ไปเช็ดเซ็ตโช้คครับเปลี่ยนโช้คที่ choke point นี่จบเลยนะ